คุยเฟื่องเรื่องจราจรและขนส่ง
กับสนข.
อาจารย์แม่ครับ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาประชาชนในหลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคกลางและภาคอีสานนี่ต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วมและปีนี้ก็ดูจะเข้าขั้นวิกฤตมากกว่าปี 2538 ด้วยนะครับอาจารย์แม่ครับ
ค่ะมันก็ท่วมกันหมดแล้วนะคะนี่ดันว่าจะเปลี่ยนจากขับรถมาขับเรือแล้วนะคะแต่ถึงประชาชนคนไทยเนี่ยจะเดือดร้อนยังไงนะคะแน่นอนนะคะว่าน้ำจิตน้ำใจของคนไทยเราเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งกันอยู่แล้วค่ะว่าอย่างกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมพร้อมมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านในถุงยังชีพเนี่ยนะคะเขามีทั้งไฟฉายเสื้อใหม่ๆข้าวสารปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่มยากันน้ำกัดเท้ายาแก้ไข้ยากันยุงผ้าอนามัยแชมพูสบู่โอ้โหเยอะแยะเลยค่ะ
แต่ที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาเป็นศูนย์กลางในการรับบริจาคเงินและก็จัดเตรียมถุงยังชีพซึ่งบรรจุสิ่งของที่ได้รับบริจาคจากหน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงคมนาคมอย่างเช่นว่ากรมเจ้าท่ากรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทขสมก.การทางพิเศษแห่งประเทศไทยการรถไฟแห่งประเทศไทยบริษัทขนส่งจำกัดรฟม.การบินไทยกรมการบินพลเรือนบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยโอ้โหเยอะแยะเลยครับทานน้ำใจจากกระทรวงคมนาคมเนี่ยครับ
อืม เห็นไหมล่ะคะว่าถึงน้ำจะท่วมมากน้อยขนาดไหนเนี่ยนะคะแต่น้ำใจคนไทยของเราเนี่ยท่วมท้นเหมือนของในถุงยังชีพของกระทรวงคมนาคมเลยนะคะ
ครับ
เมื่อคืนเนี่ยนะคะบ้านเดียนน้ำท่วมผักตบชวาลอยมาติดศีรษะเดียนเต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
เอาแล้วอาจารย์แม่ทำไงครับ
ดีที่ดิฉันตื่นทันนะคะ
เอาอันนั้นฝันไปแล้วครับเนี่ย ร่วมสนุกตอบคำถามโดยทายว่าการลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยหน่วยงานใดตอบ 1 กระทรวงคมนาคม
ตอบ 2 กระทรวงต่างประเทศ
ส่งคำตอบมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้ได้เลยครับ